สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้นะคะ ท่านนี้เป็นเพศหญิงเกิดตรงกับวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาที่เกิดก็คือเที่ยงวัน สิบหก นาทีนะคะ ซึ่งท่านผู้นี้เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาแล้ว จะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภมีดาวพฤหัสไปกุมลัคนานะคะป้าเต้ขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะ บางคนอาจจะคิดว่าป้าเต้เอาดวงลูกดวงนะคะที่ดูให้นั้นน่ะเอามาดูเป็นเอามาอ่านให้เป็นดวงตัวอย่าง จริงๆแล้วก็จะถูกต้องเพียงบางส่วน คนที่มาดูดวงกับป้าเต้แล้ว บอกว่าให้ป้าเต้ช่วยนำไปลงเป็นคลิปใน YouTube เพื่อเป็นดวงตัวอย่างให้หน่อย เผื่อวันหลังเกิดจำไม่ได้อยากจะเข้ามาดูอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือบางคนไม่มีเวลาไปคุยกับป้าเต้ ก็เลยขอให้นำลงมาที่เอ่อ YouTube ให้เลย จะได้ เปิดเข้ามาดูเรื่อยๆ เวลาที่จำไม่ได้หรือคิดไม่ออกอย่างเงี้ย เพราะว่าบางเรื่องมันก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าป้าเต้เอามาลงโดยไม่รับอนุญาต ปกติ คนที่มาดูดวงส่วนตัวน่ะนะคะ เราถือว่าเป็นความลับส่วนตัวกัน จะไม่นำมาเผยแพร่ ยกเว้นแต่ว่าเจ้าของดวงเขาจะอนุญาตหรือขอให้นำมา เป็นตัวอย่างใน YouTube ให้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งอยากจะเรียนชี้แจงไว้ตรงนี้ว่าถ้าคนไหนไม่อนุญาตหรือไม่ไม่บอกให้ป้าเต้นำมาลงนี่ป้าเต้จะไม่เอามาลงเลยนะคะ อันนี้ขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ไปไปต่อกันนะคะ เนื่องจากเจ้าของดวงนี้เขาไม่มีเวลามาดูกับป้าเต้โดยตรง จึงแอดเข้ามาใน ไลน์ส่วนตัวแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองกันเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ บอกป้าเต้เอาไปลงใน YouTube ให้เลย เดี๋ยวจะเข้าไปเปิดดูเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เรามาว่ากันเลยนะคะ เมื่อดาวพฤหัสในทางทักษะเป็นดาวอายุอายุแปลว่าสุขภาพหรือความมีอายุยืน จะมีอายุยืนมากแค่ไหนเราก็ไปดูที่ดาวอายุ ถ้าเขาไปตกที่อริตกในเรือนมรณะตกในเรือนวินาศแสดงว่าคนนั้นอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วเราก็ไปตรวจดูดาวอังคารด้วยนะคะ ถ้าดาวอังคารไม่ได้ตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นประเป็นนิดอย่างเงี้ย ก็แปลว่าเลือดลมอาจจะเสียได้เหมือนกันนะ ทีนี้เราไปตรวจสอบสองอย่างก็คือดาวที่เป็นดาวอายุและอีกดวงก็คือเรื่องของพละกำลังนั่นเอง อย่างท่านผู้นี้นะคะ ดาวในราศีจักรดาวพฤหัส ได้ตำแหน่งจุลจักรส่วนในนวางได้ตำแหน่งนิจ เพราะฉะนั้นท่านผู้นี้ก็เลยมีเกณฑ์ว่าหนึ่งละ อาจจะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือพละกำลังอาจจะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เรียกว่าต้องอยู่ใกล้หมอนั่นเอง ไปดูที่เจ้าเรือนตนุรักษ์ก็คือดาวศุกร์เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่สุภะก็แปลว่าท่านผู้นี้เป็นคนที่เอาใจใส่ห่วงใยในเรื่องของพ่อแม่ในเรื่องของบิดามารดาหรือในเรื่องของครอบครัวเป็นคนที่เอาใจใส่ห่วงใยครอบครัวดีมากๆดาวศุกร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งเทวีโชคในนวางได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะก็ถือว่าได้คุณภาพที่ดีในทางทักษะเป็นดาวสีสีแปลว่าสิริมงคลแปลว่าเรื่องที่ดีๆเรื่องที่เด่นๆดังนั้นเมื่อสีไปอยู่ที่สุภะก็ให้หมายความว่าเจ้าชะตามักจะมีความสุขภายในครอบครัวมีความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานหรือใน เรื่องของคำว่า ความมีสวัสดิมงคลความมีสวัสดิมงคลนี่ก็แปลว่าความสุขความเจริญนั่นเองนะคะเจ้าชะตาก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆแล้วดาวศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์เมื่อไปอยู่สุภะอย่างเงี้ยแปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่สร้างความสุขความเจริญ มีความมุ่งมั่นอย่างจริงจังที่จะให้คุณพ่อคุณแม่มีความสบาย ซึ่งแล้วดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริอริแปลว่าโรคภัยหรือว่าแปลว่าอุปสรรคปัญหานะคะเราก็ไปดูว่าอุปสรรคปัญหาไปอยู่ที่คำว่าสุภะจึงหมายถึง คุณพ่อของเจ้าชะตาหรือคุณแม่ของเจ้าชะตาอาจจะไม่ค่อยสบายหรือภายในครอบครัวของเจ้าชะตานั้นอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่เช่นอาจจะเป็นหนี้เป็นสินหรือไม่มีคนดูแลคุณพ่อคุณแม่เจ้าชะตาก็เลยห่วงใยเอาใจใส่ในเรื่องของครอบครัวมากๆถือว่าเป็นภาระที่สำคัญสำหรับเจ้าชะตานะคะไปดูที่เรือนการเงินก็คือดาวพุธดาวพุธไปอยู่ที่มรณะเจ้าเรือนการเงินไปตกมรณะแปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินทองสิ้นเปลืองหมดไปได้ง่ายๆมักจะรักษาทรัพย์ที่หามาได้เนี่ยไม่ค่อยจะอยู่มีเกณฑ์ที่จะจ่ายออกไปได้ ง่ายๆประกอบกับ ดาวพุธยังเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะปุตตะแปลว่าลูกเมื่อปุตตะไปอยู่มรณะจึงหมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีบุตรยากหรือมีบุตรแล้วอาจจะไม่ได้ดูแลเองอาจจะส่งให้คนอื่นเขาเลี้ยงให้ไปอยู่กับปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเจ้าชะตาก็จะมีลูกที่เลี้ยงยากหรือไม่ค่อยมีหรือมีก็มีน้อยมีแล้วก็จะเป็นคนที่ขี้โรคอ่อนแอนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเมื่อดาวพุธในราศีจักรเขาเป็นดาวกาลกินีดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศแสดงให้เห็นว่ากาลกินีจะไม่ส่งกำลังถึงลัคนาก็แปลว่าเรื่องเดือดร้อนนั่นก็จะไม่ค่อยมีนั่นเองนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระก็แปลว่าเจ้าชะตาใช้เงินเก่งก็จริงแต่ไม่ถึงกับว่าหมดเนื้อหมดตัวอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึงการเอาเงินไปลงทุนก็ได้นะคะ เจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนลาภานี่เป็นเรือนเดียวกันเมื่อเป็นดาวพฤหัสจึงหมายถึง หนึ่ง เมื่อมรณะมากุมลัคนาลาภผลไปกุมลัคนาเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ได้มรดกจากความตายหรือจากคนตายอย่างเงี้ยเป็นต้นก็แปลว่าทรัพย์มรดกของเจ้าชะตาจะได้มาเมื่อเจ้าของมรดกเขาไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูที่สหัสชะ สหัสชะแปลว่ามิตรสหาย แปลว่าเพื่อน แปลว่า พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ดาวจันทร์เป็นอุตสาหะในทางทักษะ เมื่อสหัสชะไปอยู่ที่มรณะจึงหมายถึงเจ้าชะตาคบกับใคร เป็นมิตรเป็นสหายกันแล้ว มักจะคบกันไม่ยืดหรือเอ่อมีความสนบสนิทสนมกันไปได้สักพัก เขาก็จะจากไปไกล มีมิตรสหายก็มักจะจากไปไกล หรือหมายถึงเจ้าชะตาจะได้พบเพื่อนฝูงเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือมีมิตรจากคนไกล หรือมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาจะได้ติดต่อ ธุรกิจการงานได้ดีลงานกับคนที่อยู่ทางไกล เช่นต้องใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือใช้อินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์คุยกันอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็หมายถึงเจ้าชะตาจะมีหน้าที่การงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่ในส่วนของคำว่าต้องติดต่อกับคนอื่น แบบไม่ค่อยได้เห็นหน้า ใช้คำพูดคำเจรจา ในการคุยกันอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ก็แปลถ้าหมายถึงเรื่องของการค้าการขายเจ้าชะตาก็จะขายในรูปแบบของคำว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ไปดูที่พันธุเจ้าเรือนพันธุก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่สุภะก็แปลว่าครอบครัวบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยของเจ้าชะตา เมื่อไปอยู่ที่สุภะนะคะ ในราศีจักรได้ตำแหน่งจุลจักรแต่ในนวางได้ตำแหน่งมหาจักร จึงหมายถึงเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยและครอบครัวนั่นเอง ดาวอาทิตย์ในทางทักษะเป็นมูละมูละแปลว่าการเงิน ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินประเภทบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยมากกว่าการเก็บเป็นเอ่อเงินสดนั่นเองนะคะ ไปดูที่ปุตตะ เมื่อเจ้าเรือนปุตตะก็คือดาวพุธป้าเต้ทำนายให้แล้วนะว่าจะมีลูกยากหรือมีลูกน้อยคนหรือถึงมีก็ไม่ได้เลี้ยง เลี้ยงก็จะลำบากเขาจะเป็นขี้คนขี้โรคอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปไปดูที่ปัตตนิก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารไปอยู่ที่เรือนวินาศนะคะ เมื่อปัตตนิแปลว่าคนรักคู่ครอง สามี หรือ คนที่เจ้าชะตาใกล้ชิดสนิทสนมไปอยู่วินาศให้อ่านว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะกับคู่คนแรกจะไม่สมหวังต้องพลัดพรากจากกัน หรือเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องความรัก เป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องคนรัก มีเกณฑ์สูงที่จะได้พลัดพรากจากกันเมื่อแต่งงานไปแล้ว หรือก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนต่างถิ่น ต่างชาติต่างภาษา ก็แปลว่าถ้าได้แต่งงานกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน เป็นบุตรกำพร้า เป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว จะถือว่าถูกโฉลกถูกดวงกับเจ้าชะตา ดาวอังคารได้คุณภาพดีหรือไม่ เราก็ตามไปดูนะคะ ดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตร อยู่ในเรือนวินาศ แต่ว่าในนวังได้ตำแหน่งกลางๆ ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีเดิม มนตรีแปลว่าผู้ใหญ่หรือลูกค้าหรือผู้สนับสนุนส่งเสริม เมื่อไปอยู่วินาศเสียแล้วก็แปลว่าเจ้าชะตาจะหาคนที่มาสนับสนุนส่งเสริมได้ยากหรือมีน้อย ก็แปลว่าเจ้าชะตาต้องสู้ด้วยตัวเองนั่นเอง แต่ว่าถ้าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่ก็เรียกได้ว่าเจ้าชะตาจะมีผู้สนับสนุนส่งเสริมที่อยู่ทางไกลหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองนะคะ เจ้าเรือนสุภะคือดาวเสาร์ เมื่อดาวเสาร์ไปอยู่มรณะเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในถิ่นเกิด เป็นคนที่ต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนอยู่เสมอ หรือไม่ได้อยู่กับที่ มักจะเดินทางไกลอยู่บ่อยๆนะคะ จะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูที่กัมมะ เมื่อดาวกัมมะก็คือเจ้าเรือนก็คือดาวราหู ดาวราหูเป็นเดชตามทักษานะคะ แล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะเขาได้ตำแหน่งเกษตรในราศีจักร ได้ตำแหน่งเกษตรในนวังได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ ดังนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน เช่นงานอาจจะไม่คงที่แต่ในด้านดีก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เป็นผู้บริหารในสำนักงาน อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนมักจะได้ทำงานอยู่ในบรรยากาศของคนที่เป็นฝรั่ง เพราะว่าดาวราหูกับดาวเกตอยู่ด้วยกัน เมื่อดาวราหูเป็นเดชตามทักษะจึงหมายถึงจะได้รับความเกรงอกเกรงใจจากคนในที่ทำงานด้วยกันหรือถึงแม้เจ้าชะตาจะไม่มียศมีตำแหน่งอะไรก็แปลว่ามักจะได้รับความเกรงอกเกรงใจจากเพื่อนร่วมงาน แต่ตามตำราอาจารย์บุษรินคนที่มีดาวราหูไปอยู่ในเรือนการงานเมื่อไหร่ก็แปลว่ามีโอกาสจะได้เป็นผู้บริหารระดับสูงในที่ทำงาน แล้วดาวราหูคู่กับดาวเกตมักจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ ก็เรียกว่าเอ่ออาจจะไม่ค่อยยอมลงให้ใครง่ายๆ จึงต้องระมัดระวังเรื่องความมีอีโก้ของตัวเอง ประเภทใครบอกใครเตือนก็อาจจะไม่ฟังอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนั่นเองนะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนลาภะก็คือดาวพฤหัส เมื่อดาวพฤหัสไปกุมลัคนาจึงหมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสได้รับมรดกมาได้ง่ายๆนั่นเอง แต่ในราศีจักรเขาได้ตำแหน่งจุลจักร ในนวางได้ตำแหน่งนิดนะคะ นิดแปลว่าอ่อน หรือแปลว่าทรัพย์สมบัติของคนอื่น ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยจะได้มรดก จากคนที่เขาจากไปแล้ว เพราะว่าเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วย ก็แปลว่าจะได้มรดกก็ต่อเมื่อเจ้าของมรดกเขาไม่อยู่นั่นเองนะคะ ดาวอังคารเมื่อไปเป็นเกษตรที่เรือนวินาศอย่างนี้ให้อ่านว่าเจ้าชะตาเมื่อไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วเมื่อไหร่ถึงจะถือว่ามีความมั่นคงขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตานะ ต่อไปเราไปดูดาวจรกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาวพุธได้โคจรมาเป็นดาวบริวารจรโชคชะตาของเจ้าชะตาทำให้ไปตกปูมที่ดาวพุธ ดาวพุธเดิมนะคะ เขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เมื่อเขาจรมาเป็นบริวาร จากเดิมเป็นกาลกินีจรมาเป็นบริวารก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาจะ ได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของบริวาร เช่น ลาออกอยู่บ่อยๆ ทำให้เจ้าชะตาหาคน หาคนมา เป็นลูกน้องลำบากหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าหายากนั่นเองนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวอายุจร ดาวเสาร์เดิมเคยอยู่ตรงคำว่ามรณะเมื่อเขาจรมาเป็นดาวอายุจึงหมายถึงสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกของเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์สุขภาพที่ไม่ดี โดยเฉพาะในช่วงระหว่างวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจะต้องระมัดระวังสุขภาพในส่วนของแขนขาข้อศอกหัวเข่าไว้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับบาดเจ็บได้ ตอนนี้ดาวเสาร์โคจรมาเป็นอายุจรแต่ว่าเขาไปอยู่ตรงคำว่ากรรมะ เดิมอยู่ตรงคำว่ามรณะนะคะ เจ้าชะตาก็เลยจะมีเกณฑ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงานนะคะ จะต้องเอ่อเดินทางไปโน่นมานี่อยู่บ่อยๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะว่าเดิมเขาอยู่มรณะนะคะ หรือมีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงาน เช่นได้ ย้ายสถานที่ทำงาน หรือเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่ หรือมีโครงการที่เจ้าชะตาจะเอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับการทำงานของเจ้าชะตา แต่ก็ถือว่าเอ่อเมื่อมีดาว เดิมนะคะ ดาวราหูเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวเสาร์อยู่นะคะ แม้ว่าเขาจะจรมาจากดาว มาจากเรือนคำว่ามรณะก็แปลว่าจะเป็นผลดี มีเกณฑ์สูงมากที่เจ้าชะตาจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่ดาวราหูเดิมที่อยู่ตรงคำว่ากัมมะ ปีนี้ดาวราหูจรไปอยู่ลาภะลาภะแปลว่าผลประโยชน์รายได้ ประโยชน์ทวีคูณขึ้น การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานก็เลยทำให้เจ้าชะตาได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้น ก็หมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ไปดูที่ดาวพฤหัสปีนี้เขาโคจรมาเป็นเดช เมื่อดาวพฤหัสเดิมเคยอยู่ตรงคำว่าตนุรักษ์ ในระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หกสิบเจ็ด จากปี หกหก ถึง หกเจ็ด เมื่อไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงมากที่จะ ได้เดินทางไกล หรือมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้ เดินทางไปไกลๆ เช่นไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตาใช้เงินมาก แต่หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ตรงตนุรักษ์ เขาจรมาเป็นเดชจรนะคะ ก็ให้หมายถึงเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้รับตำแหน่งหน้าที่เพิ่มขึ้น มีเกณฑ์มีลูกน้องมีบริวารเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ดาวราหูอยู่คู่กับดาวศุกร์นะคะ จึงหมายถึงเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ประสบความสำเร็จ หรือได้ไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน หรือมีการเดินทางท่องเที่ยวไปทัวร์ไปเพื่อแสวงหาความสุขให้ตัวเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งเกณฑ์มีมาตั้งแต่วันที่สองเดือนเมษาไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเมษายนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง อาจจะทัวร์ ไป พักตรงโน้นพักตรงนี้ไม่ได้อยู่กับถิ่นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ดาวพฤหัสตอนนี้ยังอยู่ที่เรือนวินาศอยู่นะ แล้วก็มีดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอาทิตย์เคยมาจากสุภะ เมื่อไปจรไปอยู่ตรงวินาศก็หมายถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวนั่นเอง เมื่อสองดวงอย่างเงี้ยตรงกันจึงหมายถึงมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง จึงค่อนข้างมั่นใจว่าเจ้าชะตาจะต้องได้เดินทางไกลเพื่อไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนอย่างแน่นอนนะคะ ในระหว่างที่ดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ที่ ตนุรักษ์ก็คือตั้งแต่หนึ่งพฤษภาเป็นต้นไป เจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะคะ มีเกณฑ์จะโชคดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น ก็เรียกว่านับไปตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไปจนถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ้าชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดวงดีนะคะ ถือว่าชีวิตค่อนข้างจะราบรื่นนั่นเอง พอเราไปดูดาวเสาร์นะ ปีหน้านะคะ ดาวเสาร์เขาก็จะย้ายจากคำว่า เอ่อ จากคำว่ามรณะนะคะ เนื่องจากตอนนี้เขาอยู่ตรงคำว่ากัมมะนะคะ อยู่เรือนกัมมะอยู่เขาจะอยู่จรไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงจะย้ายออกจากเรือนการงานไปอยู่ที่ลาภะนะคะ ในช่วงระหว่างที่อยู่เรือนการงานนี้ เจ้าชะตาจะต้องได้รับ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเรื่องของหน้าที่การงานอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ ที่ป้าเต้บอกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ก็อยู่ในระหว่างเดือนกรกฎาถึงเดือนสิงหานั่นเองนะคะ มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เดินทางไกลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือว่าด้วยพื้นดวงเดิมของเจ้าชะตาและก็ดาวจรที่จรมานะคะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคำถามของเจ้าชะตานะคะ ถ้าอยากจะถามป้าเต้เพิ่มเติมก็ให้ไปกดถามที่ในไลน์ของป้าเต้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนป้าเต้ค่ะ สวัสดีค่ะ